ค่ะประเด็นแรกในวันนี้นะคะนายนิกรเดชค่ะก็ได้มีการประณามกัมพูชานะคะที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ไร้หลักฐานหวังทำลายภาพลักษณ์ค่ะในขณะที่ไทยกัมพูชาก็ได้มีการเริ่มสำรวจการปักหมุดชั่วคราวนะคะเขตแดนที่ 42 ถึง 47 บ้านหนองยาแก้วและก็บ้านหนองจานค่ะ นายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศแถลงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยไทยเดินหน้าพาคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียนลงพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานและประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศประณามกัมพูชาที่ยังใช้สงครามข่าวสารเผยแพร่ข้อมูลข่าวปลอมต่อเนื่องซึ่งเป็นการกระทำที่ไร้หลักฐานมุ่งหวังทำลายภาพลักษณ์ไทยย้ำว่าไทยปฏิบัติตามกฎหมายและหลักสิทธิมนุษยชนค่ะส่วนการเจรจาการค้าระหว่างไทยและสหรัฐก็อยู่ระหว่างรอการตอบรับอย่างเป็นทางการนะคะส่วนนายศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมประชุม IPMF ครั้งที่ 4 ซึ่งจัดโดยสหภาพยุโรปณกรุงบรัสเซลส์ราชอาณาจักรเบลเยียมนะคะระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤศจิกายนและไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดประชุมระหว่างประเทศว่าด้วยหุ้นส่วนระดับโลกเพื่อต่อต้านอาชญากรรมหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตระหว่างวันที่ 17 ถึง 18 ธันวาคมนี้ค่ะขณะที่กองทัพบกก็ได้นำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วติดตามสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจะ ทำให้คณะผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศนะคะสามารถสื่อสารขยายผลไปยังประเทศของตนเองได้อย่างถูกต้องและทันต่อสถานการณ์นอกจากนี้ชุดสำรวจปักหมุดชั่วคราวร่วมไทยกัมพูชาได้เริ่มบินโดรนเพื่อวางภาพถ่ายทางอากาศและกำหนดพิกัดเดินสำรวจร่วมและปักหมุดเขตแดนชั่วคราวในพื้นที่ตามแนวอ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศช่วงหลักเขตแดนที่ 42 ถึง 47 บริเวณบ้านหนองย่าแก้วและบ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วค่ะ